เลือกแว่นให้ใช่ ใช้ชีวิตง่ายขึ้น ชวนวัยเก๋ามาเลือกแว่นตาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ อ่านหนังสือได้ ขับรถก็ดี สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาต่อยอดจากเรื่องสุขภาพดวงตาที่เราเคยคุยกันไปครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้การมองเห็นของเราดีขึ้น นั่นก็คือแว่นตาครับ เพราะการเลือกแว่นตาที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เรามองเห็นได้ไม่ชัด และเป็นอันตรายต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้ครับ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ ต้องถอดแว่นเข้าออกบ่อยๆ ต้องคอยหาแว่นสำหรับอ่านหนังสือ หรือแว่นสำหรับดูทีวี หรือรู้สึกว่าแว่นที่ใช้อยู่ทำให้ปวดหัว ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่แก้ได้ครับ เพียงแค่เราเข้าใจหลักการเลือกแว่นตาที่ถูกต้อง จริงๆ แล้วเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยเก๋า ความสามารถในการปรับโฟกัสของเลนส์ตาจะลดลง ทำให้เรามองเห็นในระยะใกล้ได้ไม่ชัดเท่าที่ควร ซึ่งเรียกอาการนี้ว่าสายตายาวตามวัยครับ หากไม่ได้รับการแก้ไขด้วยแว่นตาที่เหมาะสม ก็อาจส่งผลกระทบต่อการอ่านหนังสือ การทำงานฝีมือ หรือแม้กระทั่งการทำอาหารในชีวิตประจำวันได้ครับ วันนี้ครับ เราจะมาเป็นนักเลือกแว่นไปด้วยกัน ชวนชาวสูงวัยทุกท่าน มาเรียนรู้เคล็ดลับในการเลือกแว่นตาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นครับ เลือกแว่นให้ใช่ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นทำไมการเลือกแว่นตาถึงสำคัญกับวัยเก๋า ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าทำไมการเลือกแว่นตาที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวสูงวัยอย่างเรา ช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน แว่นตาที่เหมาะสมจะช่วยแก้ปัญหาสายตายาวตามวัยทำให้เราสามารถมองเห็นตัวหนังสือเล็ก ๆ ได้ชัดขึ้น ลดอาการปวดตาและปวดหัว การใช้แว่นตาที่ไม่เหมาะสมหรือไม่พอดีกับสายตา อาจทำให้เราต้องเพ่งมอง ซึ่งจะทำให้เกิดอาการปวดตาปวดหัวและเมื่อยล้าได้ครับ เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน การมองเห็นที่ชัดเจน ช่วยลดความเสี่ยงในการหกล้ม หรือเกิดอุบัติเหตุจากการมองไม่เห็นสิ่งกีดขวางได้ครับ เพิ่มคุณภาพชีวิต การมองเห็นที่ชัดเจน ช่วยให้เราสามารถทำกิจกรรมที่ชอบได้อย่างเต็มที่ เช่น การอ่านหนังสือ ดูหนัง หรือทำงานอดิเรกครับ สรุปคือการเลือกแว่นตาไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามครับ แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพดวงตา และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีในวัยเก๋าครับ เลือกแว่นตาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ อ่านหนังสือได้ขับรถก็ดี มาครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำประเภทของแว่นตาหลักๆ ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันของพี่ๆ นักเลือกแว่นวัยเก๋าทุกท่านครับ หนึ่ง. แว่นตาอ่านหนังสือหรือว่า reading glasses สำหรับมองใกล้เน้นตัวหนังสือครับ เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่ต้องการอ่านหนังสือ ดูหน้าจอมือถือ หรือทำงานฝีมือในระยะใกล้ ข้อดีคือเป็นแว่นตาที่มีราคาไม่สูง หาซื้อง่ายและใช้งานได้ดีในระยะโฟกัสที่กำหนดครับ ข้อควรระวังคือไม่ควรใช้แว่นตาอ่านหนังสือในการมองไกล เพราะจะทำให้ภาพเบลอ และอาจทำให้ปวดตาได้ครับ สอง. แว่นตาเลนส์ชั้นเดียว หรือ Single Vision Lens ครับสำหรับมองไกลเน้นความชัด เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่มีปัญหาสายตาสั้นหรือสายตายาวที่ต้องใช้แว่นในการมองไกลเป็นหลัก เช่น การขับรถ การดูโทรทัศน์ หรือการชมภาพยนตร์ครับ ข้อดีคือให้การมองเห็นที่คมชัดในระยะที่กำหนด ข้อควรระวังคือ ไม่สามารถใช้ในการมองใกล้ได้ ผู้ที่ต้องการใช้แว่นตามองใกล้ และแว่นตามองไกลไปมา อาจต้องพกแว่นสองอันสลับไปมาครับ สาม. แว่นตาโปรเกรสซีฟหรือ Progressive Lens เลนส์เดียวจบทุกปัญหาครับ เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และมีปัญหาสายตาทั้งใกล้และไกล ข้อดีคือ เป็นแว่นตาที่รวมคุณสมบัติของแว่นตามองใกล้และแว่นตามองไกล ไว้ในเลนส์เดียวทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนแว่นไปมา สามารถมองได้ชัดเจนในทุกระยะครับ ข้อควรระวังคือ ต้องใช้เวลาในการปรับตัวในช่วงแรก และอาจมีราคาสูงกว่าแว่นตาประเภทอื่น ๆ ครับ สี่. แว่นกรองแสงสีฟ้า หรือ Blue Light Filter Lens ครับ ปกป้องดวงตาจากหน้าจอ เหมาะสำหรับใคร ผู้ที่ต้องใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนเป็นเวลานาน ข้อดีคือช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตา และช่วยให้สบายตามากขึ้นเมื่อต้องอยู่หน้าจอครับ ข้อควรระวังคือไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาสายตาครับ แต่จะช่วยถนอมสายตาจากการใช้หน้าจอหนักๆครับ ห้า. แว่นกันแดด หรือว่า sunglasses ครับ ปกป้องดวงตาจากแสง ยู วี เหมาะสำหรับใคร ทุกคนครับ โดยเฉพาะเมื่อต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง ข้อดีคือช่วยปกป้องดวงตาจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดต้อกระจกและปัญหาจอประสาทตาเสื่อมครับ ข้อควรระวังคือ ควรเลือกซื้อแว่นกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับนักเลือกแว่น หนึ่ง. ปรึกษาจักษุแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา ก่อนตัดสินใจซื้อแว่นตา ควรไปตรวจวัดสายตากับจักษุแพทย์หรือนักทัศนมาตรา เพื่อให้แน่ใจว่าได้ค่าสายตาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสายตาของคุณ สอง. เลือกกรอบแว่นที่เบาสบาย กรอบแว่นที่หนักเกินไปอาจทำให้รู้สึกไม่สบาย หรือเกิดรอยกดที่จมูกได้ครับ สาม. ดูแลความสะอาดของแว่นตา ควรล้างทำความสะอาดแว่นตาเป็นประจำด้วยน้ำยาทำความสะอาดแว่นตา เพื่อให้เลนส์ใสอยู่เสมอครับ สรุปส่งท้าย จะเห็นได้ว่าการเลือกแว่นตาในวัยเก๋านั้น ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเลยใช่ไหมครับ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ เพื่อให้เรามีการมองเห็นที่ดีขึ้นครับ เพียงแค่เรามีความเข้าใจในประเภทของแว่นตา และเลือกแว่นตาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง การที่เราสามารถเลือกแว่นตาให้ใช่ และเป็นนักเลือกแว่นที่ดี จะช่วยให้คุณชาสูงวัยทุกท่าน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นครับ และมีความสุขครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาทางสายตามาบั่นทอนความสุขและคุณภาพชีวิตของเราเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องแว่นตา ผมขอแนะนำให้ปรึกษาจักษุแพทย์ หรือร้านแว่นตาที่น่าเชื่อถือโดยตรงครับ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสายตาของคุณมากที่สุดครับ วันนี้เวลาของรายการพลังสุขภาพวัยเก๋าหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้มีสุขภาพตาที่ดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพวัยเก๋าที่สุขภาพดีทั้งกายและใจ และมีความสุขในทุกวันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ